สวัสดีค่ะครูดานิ dani soap Expert นะคะสามเคล็ดลับในการเลือกสารสกัดมาใส่ในสูตรสบู่ของคุณค่ะ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ เราเป็นมือใหม่หัดทำสบู่ ครั้งแรกที่เราเริ่มต้นทำสบู่อะค่ะ เราจะมีความรู้สึกสับสนในหัวของเราว่า อุ๊ย ฉันจะเลือกสารสกัดอะไรดีนะ อุ๊ย ฉันอยากจะใส่สารสกัดอะไรดีนะ แล้วสารสกัดมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันจะเลือกสารสกัดอะไรดีนะ สรุปไว้ก็เลือกไม่ได้สักทีว่าจะเลือกสารสกัดอะไรมาใส่ในสบู่ วันนี้ครูดานิจะมาให้เคล็ดลับในการเลือกสารสกัดสำหรับใส่ในสูตรสบู่ของคุณค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งก็คือ คุณจะต้องเลือกดูสรรพคุณของสารสกัดนั้นให้เหมาะกับสูตรสบู่ของคุณ การที่คุณจะเลือกสรรพคุณของสารสกัด คุณก็ต้องตั้งโจทย์มาก่อนเลยค่ะว่าฉันจะทำสบู่ลดสิว แล้วคุณก็ไปดูสารสกัดเลยว่าสารสกัดตัวไหนที่มันมีสรรพคุณในเรื่องของการลดสิว คุณ list ออกมาเลยค่ะ แต่ละรายการ สิบ รายการ ยี่สิบ รายการ คุณ list ออกมาเลยว่ามันมีสารสกัดอะไร มีสมุนไพรอะไรที่มีคุณสมบัติในการลดสิว แล้วคุณค่อยมาเลือกให้เหมาะกับสูตรสบู่ของคุณค่ะนะคะ เลือกไป สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว คุณก็เลือกไปเลย ให้เหมาะกับสูตรสบู่ของคุณนะคะ เคล็ดลับที่สองนะคะ เลือกสีของสารสกัด ให้เหมาะกับสูตรสบู่ของคุณค่ะ เพราะในการทำสารสกัดหรือว่าผงสมุนไพรเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีสีของสมุนไพรนะคะ ถ้าเผื่อเราเอาสมุนไพรเนี่ยไปใส่ในสบู่ของเรา สีของสมุนไพรเนี่ยมันจะไปโชว์ในสบู่ของเรานะคะ การนั้นที่ฉะนั้นการที่เราจะเลือกสีให้เหมาะกับสูตรสบู่ของเรา คุณจะต้องตั้งเป้ามาก่อนเลยว่าคุณจะต้องการทำสบู่ลดสิว สบู่ตัวนั้นจะต้องเป็นสีชมพูอ่ะสมมุตินะคะ คุณต้องการสบู่สีชมพูนะคะ ฉะนั้นหลักในการเลือกสีของสารสกัดก็ต้องเลือกสีของสารสกัดที่มัน ที่มันที่มันให้สีชมพูอะค่ะ ถ้าเผื่อว่าคุณจะทำสบู่สีชมพูแล้วคุณไปเลือกสารสกัดหรือสมุนไพรขมิ้นชันอย่างเงี้ยใส่ลงไปในสบู่อย่างนี้จบเลยนะคะ เพราะว่าขมิ้นชันพอเราใส่ไปในสบู่แล้วเนี่ยมันจะออกสีเหลืองนะคะ ทีนี้จะปรับให้เป็นสีชมพูเนี่ยยากมากเลยนะคะ ฉะนั้นการเลือกสีของสารสกัดใส่ลงในสูตรสบู่ของคุณเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าคุณต้องการทำให้สบู่ของคุณเป็นสีชมพู คุณควรเลือกสารสกัด ใสๆที่ออกสีใสๆแต่มีสรรพคุณในเรื่องของลดสิวนะคะสรรพคุณที่คุณต้องการแต่เน้นสีใสๆเพราะว่าเวลาคุณเอาใส่ไปในสบู่ของคุณอ่ะสีของสบู่ของคุณจะได้ไม่เพี้ยนนะคะ คุณไปปรับสีได้โดยการใส่สีลงไปนะคะซื้อสีสำหรับใส่สบู่ใส่ลงไปเสริมให้เป็นสีชมพูเท่าที่คุณต้องการนะคะ เคล็ดลับที่สามนะคะ เคล็ดลับที่สามก็คือคุณจะต้องเลือก สารสกัดที่ปลอดภัยกับผิวของคุณค่ะนะคะ คือคุณจะต้องพิจารณาดูว่าการทำสารสกัดเขาใช้อะไรในการทำสารสกัดนะคะ แล้วสารสกัดตัวนั้นมันผลิตอย่างไร แล้วมันปลอดภัยกับผิวของคุณไหม มันปลอดภัยกับสูตรสบู่ของคุณไหมนะคะ แล้วคุณค่อยทำสบู่ที่ปลอดภัย แล้วก็ได้สูตรที่คุณตั้งใจ ได้สีที่คุณตั้งใจแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นสามเคล็ดลับในการเลือกสารสกัดให้เหมาะกับสูตรสบู่ของคุณนะคะ สรุปง่ายๆ การที่คุณจะทำสบู่ออกมาสักสูตรหนึ่ง แล้วคุณยังลังเลสงสัยอยู่ว่าฉันจะใช้สมุนไพรอะไรดี สารสกัดอะไรดี สามเคล็ดลับเลยหนึ่งให้ดูสรรพคุณของสารสกัดนั้นนะคะ แล้วเลือกให้ตรงกับสูตรสบู่ของคุณ สอง ให้ดูสีของสารสกัดนั้นนะคะ แล้วเลือกให้ตรงกับสูตรสบู่ของคุณ สาม ให้ดูความปลอดภัยของสารสกัดนั้นว่าเมื่อใช้แล้วเมื่อโดนผิวของเราแล้วเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับในการทำสบู่ของครูดานินะคะ ครูดานิทำสบู่นะคะ โดยการทำสารสกัดด้วยตัวเอง เพราะครูดานิมั่นใจแน่นอนว่าฉันทำสารสกัดด้วยตัวฉันเองเนี่ย ฉันรู้ว่าสารสกัดตัวนี้ทำด้วยอะไร และส่วนผสมในการทำสารสกัดตัวนี้มันปลอดภัยกับผิวของฉันแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ลองเอาไปปรับใช้กับการทำสบู่ของคุณนะคะ ครูดานิมั่นใจแน่นอนว่าทุกคนสามารถทำสบู่ได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำสารสกัดใช้ อยากจะทำสารสกัดเองที่ปลอดภัยกับผิวของคุณนะคะ ครูดานิแนะนำคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางค่ะ คอร์สนี้ครูดานิสอนทำสบู่ สอนทำเบสใช้เอง แล้วยังสอนทำสารสกัดใช้เองด้วยนะคะ สารสกัดที่ครูดานิเนี่ยสอนนะคะ เป็นสารสกัดที่ทำแล้วใส่ในสบู่ ใส่ในครีมนะคะ ที่เราใช้เอง สนใจทักมานะคะ ใต้คลิปนี้แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ บ๊ายบาย